สวัสดีครับ ในชีวิตนะฮะก็มีครูหลายท่านที่เป็นผู้ถ่ายทอดทางด้านดนตรี แต่ตัวเองเนี่ย มีโอกาสที่ดีนะครับที่ได้ ไปฝากตนเป็นลูกศิษย์ของคุณครูองุ่นบัวเอี่ยมนะครับ คุณครูเป็นครูที่ดีมากนะครับเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ความเป็นครูอย่างไม่อำพรางเลยนะครับแล้วก็ให้ความอบอุ่นกับลูกศิษย์ทุกคนนะครับ ภาพความทรงจำที่ตัวเองได้ถ่ายทอดในวันนี้ก็คือเรื่องของการใช้การสอนนะการทำหน้าที่ของบุคคลที่เรียนดนตรีนะฮะประสบการณ์ครูองุ่นเนี่ยจะถ่ายทอดผ่าน การพูดคุยการเล่านะครับ มีอีกหลายๆประเด็นมากที่ไม่สามารถอาจจะกล่าวหมดณนาทีสั้นๆตรงนี้นะครับ แต่สิ่งที่เป็นหลักการก็คือ ท่านจะเน้นเรื่องการวางตนของคนนะคนที่เป็นครูดนตรีควรจะมีลักษณะ เรื่องของวินัย เรื่องของการไม่อวด เขาเรียกอะไรการไม่อวดตัวเองว่าฉันเก่ง ฉันเป็นคนมีฝีมือฉันแน่อะไรอย่างเงี้ยนะครับครูจะบอกว่าให้รู้จักประมาณตน คุณครูได้มอบ ทั้งหลักการแล้วก็วิชาการไว้กับ ดนตรีไทย ที่จะเน้นมากสุดก็คือเรื่องของการขับร้องที่สืบทอดต่อมาจาก ของคุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปะบรรเลงเนี่ยคุณครูท่านน่าจะเป็นผู้ที่ชำนาญในลักษณะที่เป็นปูชนียบุคคลท่านหนึ่งนะครับ เราก็คิดว่า สิ่งที่เราได้รับทุกวันนี้นั่นคือคุณภาพของคุณครูองุ่นที่ ส่งทอดมาถึงเรานะครับแล้วเราก็คิดว่าบุญคุณนี้ยิ่งใหญ่มากนะครับทุกวันนี้ก็ทำหน้าที่ที่เป็นครูดนตรีด้วยนะฮะถึงจะ เล่นบ้างถ่ายทอดบ้างนะฮะ แต่เราก็คิดว่าสิ่งที่เราได้มาทุกวันนี้ส่วนหนึ่ง มาจาก ความเมตตาของคุณครูองุ่น ที่ได้ถ่ายทอดไว้ให้นะครับก็ เป็นผู้ที่มีคุณค่าสำหรับตัวเองนะครับแล้วก็คิดว่า จะจดจำคุณครูองุ่นนี้นะครับจนถือว่าเป็นคนหนึ่งที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดถึง คนดีของชีวิตนั่นก็คือคุณครูองุ่นบัวเอี่ยมคนหนึ่งนะครับขอบพระคุณครับ